สวัสดีเพื่อนๆช่อง Money Man ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการใช้โปรแกรม canva เบื้องต้นนะฮะ วันนี้ผมจะมานำเสนอในหัวข้อการใส่ข้อความง่ายๆนะฮะในการทำโปสเตอร์ผ่านโปรแกรม canva เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาอย่าลืมทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆครับ เนื้อหาในคลิปนี้มีวิธีการทำยังไงไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะฮะเราก็ต้องเข้าไปที่แอป canva นะครับ จากนั้นให้เลือก template นะครับ เราอาจจะเลือกดีไซน์ใหม่ก็ได้หรือเป็นเลือก template ที่ตัวโปรแกรมนี้มีให้อยู่แล้วก็ได้นะครับ ถ้าเลือกดีไซน์ใหม่กดไปที่นี่นะครับ ถ้าเลือกตัวที่เขามีให้อยู่แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เลือกลักษณะการใช้งานได้เลยแต่นี้ผมจะเลือกเป็นตัว Facebook นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ เก้าสี่ศูนย์คูณเจ็ดแปดแปด พิกเซลนะครับ ขนาดภาพนะฮะคลิกเข้ามา การเพิ่มตัวหนังสือนะฮะ อันนี้ง่ายนิดเดียวนะครับ เราพอได้ template แล้วนะฮะ เราอาจจะใส่สี template ด้วยไหมนะ ถ้าจะใส่สีนะฮะ ให้เลือกไปคลิกคำที่ใส่สีนะครับ ตรงนี้นะ คลิกไปที่ภาพตรงนี้นะฮะ แล้วก็ให้มันขึ้นขอบแบบนี้ก่อนนะครับ พอขึ้นขอบแล้วนะ ให้เลือกไปที่โทนสีได้เลยคือตรงนี้นะครับ พื้นสีเนี่ยเราจะใส่ทีหลังหรือใส่ก่อนก็ได้นะครับ อ่า ผมว่าผมใส่เป็นสีฟ้า อ่า สีฟ้าแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ทีนี้การเลือกตัวหนังสือนะ ให้เลือกไปที่คำว่าข้อความหรือปุ่มตัว ทีนะฮะ หรือ text นะฮะ ตรงนี้ ด้านซ้ายมือของท่านนะครับ ตรงนี้นะฮะ คลิกเข้าไปได้เลยนะฮะ ผมจะลองคลิกเข้าไปดู พอคลิกเข้าไปแล้วนะฮะ ตัว canva ก็จะโชว์ฟอนต์ตัวหนังสือให้เลือกมากมายนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ท่านสามารถเลือกฟอนต์ตัวหนังสือที่เป็นแบบฟรีได้นะฮะ อันไหนฟรีไม่ฟรีให้สังเกตอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นรูปมงกุฎแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นไม่ฟรีนะครับ ตรงนี้ไม่ฟรี ถ้าไม่มีรูปอะไรเลยนะฮะ มีเฉพาะฟอนต์แบบนี้ อันนี้ฟรีนะครับ เลือกฟรีได้เลยนะ ตัวไม่ฟรีนี้สามารถจ่ายตังค์ได้นะครับ เป็นซื้อแบบโปรได้นะฮะ นะเอาผมเอาจะจะเอาขอเป็นตัวแบบคำว่าตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะฮะ ตัวหนังสือก็จะเข้ามานะฮะ แบบนี้อาจแก้ไขตัวหนังสือนะก็ลบเข้าไปที่ตัวหนังสือนะฮะ แล้วก็ลบตัวหนังสือได้เลย ผมจะพิมพ์เป็นคำว่า welcome นะฮะ C O M นะฮะ แบบนี้นะฮะ โอเค ได้ตัวหนังสือแล้วนะ การย่อนะฮะ ให้คลิกไปที่การย่อขนาดตัวหนังสือนะฮะ เราสามารถย่อขนาดตัวหนังสือได้โดยคลิกที่ตรงนี้นะครับ หรือแก้ไขขนาดตัวหนังสือนะฮะ บวกลบได้นะฮะ ตรงนี้ข้างบนนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับเนี่ยผมขออนุญาตคลิกตัวนี้แล้วก็กดที่ตัวหนังสือแล้วก็ลากขึ้นไปได้เลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมทำในในแท็บเล็ตนะครับ การเคลื่อนย้ายตัวหนังสือนะฮะให้ นี่เลือก คลิกตัวนี้นะครับคลิกตัวนี้ค้างไว้แล้วก็ลากเมาส์หรือว่าลากนิ้วมือนะฮะถ้าทำท่านทำอยู่ในแท็บเล็ตนะฮะหรือถ้าทำอยู่ในคอมก็เอาเมาส์มาคลิกตัวเนี่ยฮะแล้วก็ลาก จัด layout จัด location จัดพื้นสถานที่ให้ตัวหนังสืออยู่ได้เลยนะครับการขยายตัวหนังสือนะฮะให้ไปที่ขอบนะฮะแล้วก็แบบนี้นะฮะ อ่าแบบนี้นะฮะ อืม welcome นะครับ แล้วก็ถ้าจะ copy ตัวหนังสืออีกอันนึงนะฮะให้ให้ให้ อ่าให้มีเพิ่มอีกอันนึงก็สามารถกดกดกดปุ่ม copy ตรงนี้ได้นะครับ ก่อนจะกดปุ่มก็คลิกไปที่ตัวหนังสือก่อนนะคลิกไปตัวที่ตัวหนังสือก่อนนะคลิกไปให้มันขึ้นขอบจากนั้นก็กดคัดลอกนะฮะแล้วก็ยืดออกมานะก็จะได้ตัวหนังสือแบบสองแบบนะ อ่าบรรทัดล่างผมจะเขียนคำว่าเป็นชื่อช่อง YouTube ผมนะชื่อ Money Man นะก็จะลบออกไป อ่า at Money Man by Money Man อ่ะ by Money Man นะ O N E Y นะฮะ Man M อ่ะแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ยืดยืดย่อๆหน่อยนะฮะ แบบนี้นะครับ โอเค ได้แล้วครับ ก็จะได้ตัวหนังสือแบบนี้นะฮะ ไล่ขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวหนังสือให้เป็นสีนะฮะก็คลิกไปที่ตัวหนังสือนะฮะจากนั้นก็คลิกไปที่การเปลี่ยนสีนะฮะนี่สีข้อความอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้โดยคลิกไปที่นี่นะฮะแล้วก็คลิกไป แล้วก็เลือกเป็นสีฟ้าสีสีขอบมันนะฮะสีขอบตัวหนังสือสีน้ำเงินอย่างเงี้ยได้นะฮะ โอเค ถ้าเราจะ ทำ ระยะห่างนะฮะก็ ตรงนี้ก็สามารถ กดได้นะเพิ่มได้นะครับ อักษรตัวหนังสือนะฮะสามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยคลิกไปที่ตัว พื้นอักษรนะครับ การเลือกแบบรูปแบบฟอนต์นะฮะ อันนี้คือการทำตัวหนังสือนะฮะใน Canva นะทีนี้การดาวน์โหลดใช้งานนะฮะก็ เข้าไปที่ปุ่มอัปโหลดนะฮะปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ กดได้เลยนะฮะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะฮะก็คัดลอกตรงนี้เออไม่ใช่กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะเลื่อนไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะฮะตรงนี้ ตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยจากนั้นก็เลือกเป็นแบบไฟล์เป็นแบบ พี เอ็น จี นะฮะ เลือกเลือกชนิดไฟล์ได้เลยนะครับจริงๆไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ พี เอ็น จี ก็ได้นะเป็น JPEG ก็ได้นะฮะก็เลือกได้หลายแบบนะฮะ ก็เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะฮะมันเลือกได้หลายแบบนะฮะเป็น พี เอ็น จี เป็น เจ พี จี นะฮะได้หมดเลยเป็น พี ดี เอฟ ได้หมดเลยนะผมแต่อันนี้คือตัวอย่างคือเป็นไฟล์รูปถ่ายแบบ พี เอ็น จี นะฮะก็คลิกเข้ามา จากนั้นก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับกดดาวน์โหลดตรงนี้นะ กดดาวน์โหลดนะรอสักครู่หนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ พอดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะฮะภาพก็จะถูกเก็บในแกลเลอรี่นะฮะเราก็ไปเลือกไปเปิดดูนะฮะว่าภาพมาหรือยังนะฮะโดยเข้าไปที่ปุ่มแกลเลอรี่นะฮะ ภาพมาหรือยังก็คลิกเข้ามาดูโอเคภาพมาแล้วนะครับอันนี้คือการทำตัวหนังสือนะฮะใน Canva นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปจนจบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านถ้าท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับทางช่อง Money Man by โค้ชอมรจะนำส่งคลิปดีๆแบบนี้ให้ท่านทุกวัน